พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญเงินพระราชทานจำนวน แปดสิบแปดล้านแปดแสนบาทไปถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกณวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามกรุงเทพมหานครสมทบทุนแก่วัดต่างๆที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยสถานที่กักตัวและที่ฌาปนกิจศพ จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญเงินพระราชทานจำนวน เก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนบาทไปมอบแก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีณทำเนียบรัฐบาลเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของโรงเรียนสถาบันอาชีวศึกษามหาวิทยาลัยต่างๆและเหล่าทัพที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยและสถานที่กักตัวทั่วประเทศรวมเป็นเงินที่ได้พระราชทานในครั้งนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบแปดล้านเจ็ดแสนบาทเพื่อใช้ในการจัดหาชุดป้องกันส่วนบุคคลชุด พี พี อี เครื่องวัดอุณหภูมิเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วตลอดจนอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆพร้อมทั้งสนับสนุนค่าสาธารณูปโภคค่าซ่อมแซมปรับปรุงอาคารสถานที่ค่าบำรุงเมรุและค่าดำเนินการฌาปนกิจศพ นับตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยได้ทวีความรุนแรงมากขึ้นส่งผลให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว วัดสถานศึกษาและเหล่าทัพซึ่งกระจายอยู่ในชุมชนต่างๆทั่วประเทศและหน่วยงานต้นสังกัดจึงได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขจัดตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยและสถานที่กักตัวเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยเข้าถึงการรักษาได้เร็วขึ้นนอกจากนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกได้โปรดให้วัดต่างๆสงเคราะห์ประชาชนในการฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ครั้นความดังกล่าวทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเงินสนับสนุนการดำเนินงานของวัดโรงเรียนสถาบันอาชีวศึกษามหาวิทยาลัยและหน่วยงานของเหล่าทัพทั่วประเทศที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยสถานที่กักตัวและ และสถานที่ฌาปนกิจศพเพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เป็นส่วนหนึ่งของการบำเพ็ญพระราชกุศลสองโอกาส คือพระราชทานเงินสนับสนุนวัดและเหล่าทัพเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สอง พระราชทานเงินสนับสนุนโรงเรียน สถาบันอาชีวศึกษาและมหาวิทยาลัย เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทั้งนี้นับตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในประเทศไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนในประเทศไทยหลายพื้นที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงมีความห่วงใยและได้ทรงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างใกล้ชิด ทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการดูแลทุกสุขของอาณาราษฎรทุกหมู่เหล่าให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดหาอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์พระราชทาน อีกทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย รถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษ และรถต่อพ่วงชีวนิรภัย พระราชทานแก่กระทรวงสาธารณสุข เพื่อใช้รับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดที่มีอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้ประชาชนทุกพื้นที่เข้าถึงการตรวจและการรักษาอย่างทันท่วงที โดยตั้งแต่เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พระราชทานเงินช่วยเหลือไปแล้วกว่า หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด ล้านบาทรวมกับที่ได้พระราชทานในครั้งนี้เป็นเงินพระราชทานทั้งสิ้นกว่า หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ล้านบาท